มาลองเล่นส่วนเสริมที่อืมจะดีไหมนาะเวอล d ์ไว้นะครับผมสำหรับ NVDA ตอนนี้ผมใช้ NVDA 2024.1บน Windows 11ร่วมกับเสียงของ d e PBA ต a t i ินะครับผมแล้วก็ใครที่ใช้ NVDA 2024อยู่แล้วก็จะมี Add-on Store นะครับเราก็ ไปที่ nvidia เมนูครับ insert n หรือ caplock n นะครับเราใช้ nvidia key บวก n november nvidia เมนูแล้วก็กดตัว t tango นะครับเราจะ,จะไปที่เมนู tool ก็หรือเลื่อนลงมาที่ t o แล้วกดลูกศรขวาเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนลูกศรลงไปหา add on store หรือกดตัว a นะครับ insert n t แล้วก็ add on store add on store เออของผมน่าจะมี add on อะไรอีกตัวแล้วละทำให้ใส่มาเจอ กด A แล้วมันไม่เข้าเลยเผมกด Enter ที่ Add-on Store เลยนะครับ แอปออนสตอร์อินสตอร์แอปออนวงเล็บเปิดวงเล็บปิดได้พอเข้ามาแล้วนะครับก็ไปที่แท็บที่3นะครับแท็บ available นะครับหรือแท็บที่มีอยู่ให้โหลดได้คอน,นโทรลค้างไว้แล้วแท็บหนึ่งครั้งที่หนึ่งอคอนโทรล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 แล้วแท็บครั้งที่สองไปที่ available add on tab four available add on tab นะครับแล้วก็เราจะไปอยู่ที่ list นะครับโดยการแท็บไปเจอ search ก่อนแอนโท็ลคอนโทรลไปเรื่อย input i n search edit แท็บ <arah S 1> <uden Franz. S 2> เจอ search แล้วอย่าเพิ่งเข้านะแท็บต่อ เนี่ยครับ our, our available add-on list นะครับเราจะติดตั้ง world o i c e ลองลองเล่นดูนะอันนี้คือลองเล่นเฉย แต่ผมว่าใช้จริงก็ลองคิดดูอีกทีหนึ่งกดตัว W เป็น W w e e k d s e อันนี้ Weekend กดลูกศรลงดีกว่าคราวนี้พอกด W เป็น Weekend ใช่ไหมเพื่อนๆจะเจอตัวไหนของ W ก็ได้เลื่อลูกศรลงจนเจอ World w l d e What App Wi-Fi w i n d o w Win Win s Windows App Windows m a g Windows p r World เนี่ยครับ World w i อืมแล้วมันมีข้อดียังไงเดี๋ยวลองไปดูก่อนละกันเนาะคือมันอาจจะบางคนอาจจะยังอยากใช้ชอบใช้เพราะว่าเห็นมีคนถามถึงอยู่ว่า อืมเวิร์ลไวท์ wise, นะครับเจอแล้วเอนเตอร์คอนเทกต์เมนูคอนเทกต์เมนูขึ้นมาแล้วกดลูกศรลงไปที่ Install Install ไอเพรเจอ Install แล้วเอนเตอร์แอป e เอ่อไอตรงเมื่อกี้ที่ให้คอนเทกต์เมนูขึ้นมานะครับคุณจะกดเอนเตอร์สเปซบาร์แอปพลิเคชันชิปแอปสิแล้วแต่แล้วแต่เราเลยนะแต่ยังไงก็ตามให้ไป Install ให้ได้นะคืออย่างเงี้ยเอนเตอร์ Enter, <Contact S 3> ปุ๊บ,บ <menu. S 1> แล้วเลื่อนลูกศรลงหา Install ให้ได้เพราะ กด install ไปได้แล้วแท็บไปที่ close คแ l l แต่ของผมเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ครับเพื่อนๆพื่เพื่อนๆอาจจะกด escape แล้วตอบ yes ไปเลยก็ได้นะครับมันก็จะเริ่มติดตั้งทันทีแต่ของผมเนี่ยต้องแท็บมาที่ปุ่ม close ซึ่งเพื่อนๆก็ทำได้เหมือนผมเนี่ยแล้วก็ enter ที่ close restart nvda dialog check no yes b u t restart nvda อยู่ที่ปุ่ม yes enter เลยครับ restart แล้วนะครับ เข้ามาถึงตรงนี้แล้วเออเดี๋ยวจะลองลองดูนะว่า world v o i c e คือเขาบอกมาว่าลองรับ happy f i แต่ผมก็ลองนะ้ลองรับจริงๆก็เอาทั้งเดวิดเอาทั้งอะไรเอาทั้งตาทิพมาด้วยแต่ต้องไปติ๊กเพิ่มมานะครับเราก็กด insert control s นะครับหรือ nvidia k e y บ control บวก s select synthesizer แล้วก็กดลูกศรลงไปหา w o r l d w i วทนะครับเจอเวิร์ลไ d ท์แล้วเอนเตอร์ Enter เลยปึ้ง Desktop list this PC one of เนี่ยเพื่อนๆครับของผมมาเคยติดตั้งแล้วและเคยเจอปัญหานี้มาแล้วนะครับแต่ของผมอ่ะตอนนี้ไม่เจอเพื่อนๆฟังแล้วเสียงมันปกติเนี่ยเนี่ย Recycle bin ็นทูเอฟฟอร์ติอ่าตอนนี้ <Start window. S 1> คุณคุณนะเสียงใคร <Yeah. S 1> เสียงเดวิดนะครับคือเสียงมันจะเบาและเร็วมากต้องตั้งใจฟัง โดยที่เราใช้ NVDA Key บวก Control เลื่อนลูกศรขวา Pitch 50อ่าซ้าย Rate 15เนี่ยต้องหาเลท a t e ตรงนี้ให้เจอแล้วกดลูกศรลง Rate 10ให้อยู่ที่5หรือ10 Rate 15เนี่ย 15, 15 15 15ให้มันอยู่แค่นี้ก่อนให้เราฟังออกก่อนแล้วก็กดลูกศรกด Insert Control ยังค้างไว้นะครับหรือ Cap Lock Control ค้างไว้แล้วก็กดลูกศรขวา Pitch Volume 90 Volume เนี่ยครับ Volume 9 0 Volume 100เลื่อนลูกศรขึ้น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  แต่ insert control หรือแ p p Lock control ยังค้างไว้นะแล้วกล็ลูกสอนขึ้น Volume ให้กลายเป็น volume 100 100นะครับแต่ช่วงต้นเนี่ยอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งลำบากนิดนึงเพราะว่าเสียงมันเร็วแล้วก็รู้สึกว่ามันช้าด้วยนะเอ้ยไม่ใช่มันเร็วมันเร็วแล้วก็เบาไปด้วยนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับตรงนี้ผมตั้งไว้แล้วเ,เดี๋ยวลองกด insert control v ก่อนนะครับ nvda s NV <DA> e เ,เราแทบมาที่ voice change voice combo box microsoft david เนี่ย Microsoft David นะครับซึ่งเเหมือนผมจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <Just> เหมือนผมจะไม่ได้ทำอะไรเลยถ้าในเครื่องของเราเนี่ยมีในส่วนของคุณคุณใช้เมนูเมนูอังกฤษอยู่แต่ไปดาวน์โหลดเพิ่มแป้นพิมพ์ภาษาไทยเข้ามาแล้วไปเพิ่มพัทระอ่าพัทละเสียงภาษาไทยนะครับเอาเป็นว่าเอาจริงนะ ผมจำไม่ได้ว่าผมไปตั้งอะไรมั่งแต่เพื่อนๆลองดูกันและกันผมว่าเพื่อนๆมีความสามารถผมมาชี้เป้าว่าเออบางคนถามว่าเอ๊ะพัทรักษ์อ่านอังกฤษไม่เก่งเอ่อให้เดวิดหรือเซียร่าหรือใครอ่านคู่กับพัทละได้ไหมเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเหมือนผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ว่าคุณก็ต้องปรับไปเอ่อเนี่ยอินเสิร์ตคอนโลูกศรซ้ายไปจนเจอไว c e pitch 50 rate 15 voice microsoft david english, english. <United> States. แล้วลูกศรขึ้นหรือลงคราวนี้ insert กับ control ยังค้างไว้อยู่หรือแคป lock control ยังค้างไว้อยู่แล้วเลื่อนลูกศรข,ขึ้นลงตอนนี้เป็นเดวิดใช่ไหมครับให้เปลี่ยนเป็น voice microsoft mark <Eng lish> เนี่ยถามม voice microsoft zira เนี่ย voice microsoft patera จ <Th ี Thailand จนเจอพัทรละแบบนี้ครับแต่เขาจะพูดเหมแบบเร็วมากเลยนะแล้วคราวนี้เราก็ insert control ยังค้างไว้อยู่แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาไป rate 15อ่าเนี่ยครับ rate เ,เพื่อเพิ่มลด ว่าเราอยากใช้พัทธละกี่เปอร์เซ็นต์ rate สิเนี่ย rate สิบ rate สิ <15. S 1> อ่าผมก็ใช้15เท่ากันละกันลูกศรขวาไปที่ <Hit>. volume เกเนี่ย volume พัทธละเบาไปลูกศรขึ้น volume เกแต่ insert control หรือ cap lock control ยังต้องค้างไว้อยู่นะครับ volume หนึอ่าในการใช้ปรับ pitch rate แล้วก็ volume ปรับ voice เนี่ยเป็นคำสั่งพื้นฐานเพื่อนๆคงจะคุ้นเคยกับ N i d a มาพักนึงแล้วคราวนี้ ถ้าเรารู้แล้วว่าเครื่องเรามีพัฒละอยู่ครับให้เลื่อลูกสอ insert control หรือ NVDA key บอก control ค้างไว้แล้วเลื่อลูกสอนกลับมาที่ voice ที่เราเลือกเป็นพัฒละไว้อยู่ pitch rate voice Microsoft p e r a Thai l a n d แล้วคราวนี้ผมอยากจะใช้เดวิดคู่กับพัฒละผมก็เลื่อลูกสอน voice Microsoft s i r r a voice Microsoft voice Microsoft voice Microsoft Mark English voice Microsoft David English หรือเอาเป็น voice Microsoft s i r a English ผมเลือกเป็นเ e r a แล้วกันผมเลื่อนเป็นเซรานะครับก็ใช้ล อินเสิร์ตคอนโดนค้างไว้อยู่ผมค้างไว้เสมอเลยยังไม่ปล่อยเลยครับแล้วเลื่อนเป็นเซร่า Voice Microsoft Zira English United States English United States แล้วคือเขาก็จะไปดึงเอาตัวที่ใช้กับนาร์เตอร์มานั่นแหละครับหรือตัวแซปบี้มา Rate i อ่าตัวของ Windows One c a o i e ของ Windows One c a a t e f t e อ่าตัวนี้ความเร็วพอไหมหรือจะเอาเร็วกว่านี้อ่าถ้าพอแล้วก็ไม่ต้องเลื่อนลูกศรขึ้นลงเลื่อนลูกศรขวาไปจนเจอ Volume v อ่าผมผมลูกศรขวาเจอ Vol u ุ e มแล้ว ผมก็กดลูกศรขึ้นขึ้นคราวนี้ผมปล่อยคีย์บอร์ดทั้งหมดเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองไปสำรวจบนหน้าจอเดสก์ท็ Windows M Paint. Desktop list This PC one of 44แล้วเลือล่อนผมจะเลื่อนลูกศรขวาไปที่ไอคอนที่มีภาษาไทายอยู่บริการมีนัดกับบริการมีนัดกับหมอแต่คำว่าหมอเขาเนี่ย <This> บริการมีนัดกับ <of> บริการมีนัดกับหมอหายไปอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คือเขาจะออโต้สวิตชิงเมื่อเจอ This PC 44ภาษาอังกฤษแบบนี้กับภาษาไทยบริการมีนัดกับเดี๋ยวเราลองเข้าไปที่เว็บ Google ดู M Media Human M Media Human M Microsoft Edge นคี่เห็นป่ะเขาสลับแบบแบบออโต้เลยนะระหว่างเซราคุณจะเลือกเป็นเซร่าคุณจะเลือกเป็นเดวิดคุณจะเลือกเป็นมาก็ได้แล้วเมื่อเจอภาษาไทยเขาสลับกับพัทละเองเลยนะผมเข้า g o o ก l e ก็โหลดเสร็จสมบูรณ์นี่ ค้นหา Combo Box Focus c o l l a p s e s auto complete multi พอค้นหาภาษาไทยส่วนภาษาอังกฤษจะเป็นเสียงเซ่ามาเลยเนี่ย c l i c k n a landmark Gmail link ค้นหารูปภาพเนี่ย link เป็น link เป็นเซ่าแต่ว่า link ค้นหารูปภาพค้นหารูปภาพเป็นเสียงพัทระ Button c o l l a p s e Google บัญชี Google ยหมอคอมสิ่โชค More o m 14 14เนี่ยใครอยากที่จะใช้พัทรละ คู่กับเสียงเดวิดนะเดี๋ยวผมขอสลับไปเป็นเดวิดนะวิธีการผมก็ใช้ insert control ค้างไว้แล้วก็เลือกลูกศรซ้ายขวาหา voice ก่อน Now, volume 100 pitch rate 15 voice Microsoft zero English United States แล้วผมก็เลือกลูกศรลงหา voice Mi voice Microsoft David, uh, David English นน United States แล้วผมก็ปล่อยมือหมดเลย แต่อย่าลืมนะครับในแต่ละเสียงเนี่ยเราปรับเพิ่มลดความเร็ววอลลุม่มแล้วก็พิษได้ในแต่ละเสียงเลยแล้วแต่ว่าอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเลือกเสียงใดเสียงหนึ่งที่เราโฟกัสอยู่ส่วนไทยเขาจะไปแบบเลือกเป็นพัฒระให้แต่อย่าลืมใน language language ของ windows 1ิบ1เอเนี่ยอย่าลืมว่าต้องเป็นตัวมีการไปดาวน์โหลดตัวเสียงพัฒละมาไว้ใช้ที่คุณสามารถใช้ร่วมกับนาร์เรเตอร์ได้เขาก็จะไปดึงมาให้เราใช้ได้เลยนะครับผมส่วนบุคคล microsoft edge windows ก็ google. Search landmark นหนา combo box collapsed ฮะเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงภาษาอังกฤษจะดังกว่าฮัทละต้องไปลดเสียงภาษาอังกฤษลงอย่างเงี้ยผมจะลดเดวิดลงก็ insert control ค้างไว้หรือแคป lock control ค้างไว้แล้วลูกศรขวาหา volume rate 15 pitch 50อันนี้เพราะผมอยู่เดวิดอยู่แล้วเนาะ volume 100อาลูกศรลงมา volume 95 volume 90อาเท่านี้ดูซิว่าจะเท่ากันไหม navigation landmark คราวนี้ปล่อยหมดเลยนะครับคราวนี้ control home อยู่ที่หน้าเว็บ google ก็ <ited> หนารูปภาพเนี่ย button collapsed บัต <Button. S 1> บัญชี Google นายหมอคอมอ้าฮะคราวนี้ภาษาอังกฤษเบาไปก็ต้องไปเพิ่มเดวิดเนาะ insert control ลูกศรขึ้น volume 95อ่าอันนี้คือถ้าใครใช้คำสั่งนะครับในการปรับพิดปรับวอลลุ่มปรับเลทเนี่ยคล่องปรับบอยส์คล่องเนี่ยหูผมว่านะเล่นกับตัวนี้ก็สนุกอีกแบบ out of button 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 บัญชี Google นายหมอคอมนี่อันนี้พอดีละอ่าอันนี้พอดี graphic Google search landmark clickable คุณหา เครื่องมือป้อนข้อมูลคุณหาด้วยเสียงเอ่องสียงพัฒละก็พอไหวอยู่นะพอไหวอยู่นะครับเพื่อนๆก็เอาไว้ใช้แก้ขัดแล้วกันก็เป็นอีกหนึ่งส่วนเสริมที่คุณสามารถนำลองนำไปใช้ได้แต่เอาแบบเป๊ะเนีเ่ยผมไม่เป๊ะเลยครับเพราะว่าผมลองเล่นมาตั้งแต่วันไหนเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเอพอมีเวลามาทำสื่อปุ๊บก็มาทำเลยเพื่อนๆลองนำไปใช้งานกันดูนะครับอย่างที่หนึ่งคือคุณ คุณต้องมีการใช้งานพัทละเนี่ยในนาร์เรเตอร์ได้อยู่แล้วนะเคยไปดาว,ดาวน์โหลดตัวเนื้อเสียงพัฒละมาอยู่แล้วและก็ติดตั้งลองติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้แล้วก็ตั้งค่าแต่ข้อสังเกตข้อนึงคือตอนติดตั้งเสร็จใหม่ๆครั้งแรกเสียงเเสียงเดวิดจะเป็นเสียงไหนก็ตามสี่เสียงเนี้ยมันเร็วมากเกินไปแล้วก็เบามากเกินฟังไม่รู้เรื่องต้องปรับลดจนจูนให้ไดขข้ขนาดความเร็วแล้วก็ขนาดความดังที่พอดีเพราะมันเบาเกินแล้วก็เร็วเกิน ถ้าปรับได้แล้วก็จะใช้งานได้แบบนี้นะครับผมแต่ต้องตั้งอะไรเพิ่มอยากไปใช้ตาทิพย์รู้สึกมันมีเดี๋ยวขออนุญ,ญาตนะ NVDA Preferences of Menu กดเข้า NVDA เม n ูนะครับ NVDA Key บวก N นะครับ Insert N หรือ Cap Lock N แล้วไปลกูกศรลงมาที่ Preference Preferences of Menu ลูกศรขวาไปที่ Settings Setting นะครับ Enter ตึง้ง NVDA Settings ในเข้ามาใน Setting เราจะอยู่ที่ Category หรือหมวดหมู่นะครับลองกด W มี World Wide W Windows OC Advanced 15 W Windows OC Add-on Update Audio Video Convert Clock 20อันนี้เอาจริงเลยไม่เจอแสดงว่าอยู่ด้านนอกนะครับอยู่ด้านนอกอันนี้เราก็เราก็เข้ามาแบบจำไม่ได้นะ Insert M NVD Menu หรือ Solo Preference Tool Sub Menu Dual Voice Sub World Voice Sub ผมลองเนี่ย World Voice Sub Menu ผมลองลงดูเอาไว้ไว้ด้วย Dual Voice Sub Menu คือลองเล่นไปหมดเลยครับเพื่อนๆครับก็จำได้มั่งจำไม่ได้มั่งนะแต่ว่าพอ insert n หรือ c a p l o c k n แล้วกดเลื่อนลงที่ world voice submenu world voice s u b m e n เออทำไมเขาอ่าน submenu เป็น world voice submenu submenu อืแล้วลูกศรขวาไป speech settings เนี่ยก็จะมี s p e e d setting นะครับที่เราสามารถไปติ๊กเลือกตัว s p e i f y ได้ด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าตาทิพมันไม่ยอมสลับหรือผมตั้งค่าไม่เป็นนะครับเพื่อนๆลอ,อ,องนำไปศึกษาต่อยอดให้เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ครับผมมาชี้เป้าเป็นความรู้พื้นฐานว่า เออมันมีส่วนเสริมแบบนี้ทำได้ประมาณนี้แต่เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดต่อเติมแล้วก็แต่งแต้มให้มันมีสีสันมากกว่าที่ผมสอนได้เลยนะครับวันนี้บริการหมอคอมมาลองเล่นแล้วก็สาธิตให,ใ,หให้ได้ติดตามกันว่ามีอีกส่วนเสริมที่ทำให้การใช้งานของเรามีสีสันมากขึ้นเ,เคยอยู่แต่เ,เสียงกัญญาณริษา กับในส่วนของตาทิพย์ลองมาใช้พัทละสลับกับตัวเดวิดมาร์กหรือจะเป็นเซียล่าเพิ่มเติมให้เรารู้สึกว่าวันนั้นมันมีอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมกันนะครับบริการหมอคอมก็ยังเปิดให้บริการจันถึงสุกสิบโมงเช้าถึงเที่ยง,ง,งนะครับก็ติดต่อกันได้1414กดได้เลยนะครับตุ๊ดตุดตดตด เสียงตอบรับอัตโนมัติปุ๊บกด9และกด1ได้ทันทีเลยนะครับไม่ต้องรอเสียงตอบรับพูดจนจดกดไปเลยเก้าปุ๊บติดต่อมาคอมปุ๊บกดหนึ่งได้เลยแต่ก็หยุดในวันนักขัตเลิกแล้วก็วันหยุดที่ผมมีธุระนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมติดตามกันกันกนกบความรู้ดีๆถ้าชอบอย่าลืมบอกต่อว่ามีความรู้ดีๆที่นี่14 1 4 1 4คสับสีัสดีครับ